ถามว่าแอมเวย์ต้องวางแผนไหมขึ้นอยู่กับเราเนาะถ้าเราอยากจะทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะคะให้มากที่เราจะสามารถที่จะมีอิสรภาพนะคะมีชีวิตที่ดีได้เนี่ยต้องวางแผนค่ะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็เรียนรู้เรื่องการวางแผนมาแล้วนะเพราะว่าเด็กนักเรียนตั้งแต่อนุบาลไล่มาจนถึงมัธยมเนี่ยต้องเรียนตามตารางสอนจนกระทั่งเมื่อเราเข้าสู่มหาวิทยาลัยเราจะวางแผนการเรียนของเราเองว่าเราจะเรียนในคณะไหนเราจะต้องวางลงวิชาอะไรบ้าง เรามาดูพอเราจบเนาะแล้วเราก็มาทำงานแผนงานในบริษัทแต่ละบริษัทเขาก็วางแผนการทำงานมาให้เราจนกระทั่งเมื่อคุณต้องการที่จะเป็นผู้ประกอบการเวลาที่จะไปขอนะทุนจากธนาคารเนี่ยเขายังขอดูแผนธุรกิจเลยนะคะขอดูแผนธุรกิจถึง2ปีว่าโอเคไหมเพราะเราเห็นภาพเลยนะว่าการวางแผนเนี่ยมันมากับเราทุกๆช็อตนะคะในชีวิต ส่วนตัวนะคะมีความรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจนะคะแผนธุรกิจที่ดีจะต้องครอบคลุมทุกอย่างที่เราจะได้ประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเรามีสินค้าและเรามีแผนธุรกิจนะคะตอนนี้หลายท่านที่มาถึงปั๊บเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นการขายสินค้าธรรมดาเนี่ยก็จะวางแผนแต่ว่าวันนี้เราจะไปขายใครจะวางแผนในเรื่องการขาย แต่ลืมไปว่าแผนธุรกิจเนี่ยก็สำคัญถ้าเรามองถึงความยั่งยืนเนี่ยแผนธุรกิจเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องวางแผนว่าเราจะ นำเสนอสินค้าและนำเสนอแผนธุรกิจได้ยังไง ไม่ใช่แค่นั้นนะคะยังจะต้องคิดถึงเรื่องว่าเอ๊ะแล้วเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นผู้นำเพื่อที่จะหาผู้นำในรุ่นถัดๆไปได้ยังไงถ้าเรามองถึงภาพนะคะว่าการวางแผนธุรกิจที่ดีเนี่ยเราควรจะครอบคลุมไปจนถึงว่าเราสามารถสร้างธุรกิจที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงได้เลยค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเราไม่เข้าใจ holistic ทั้งหมดเลยของธุรกิจ เราก็จะทำอยู่ขาเดียวเหมือนคนเรามีสองขาเนาะมีขาข้างเดียวก็ได้แต่กระโดดเขย่งกระเย่งนะคะไปไหนไม่ได้ไกลเหมือนเราจะทำแต่เรื่องการขายอย่างเดียวนะคะก็ไม่ครอบคลุมนะคะไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่มากแล้วก็มั่นคงจากธุรกิจได้ หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะแล้วคำว่ารายได้มั่นคง จากธุรกิจแปลว่าอะไรหลายคนก็ฟังไม่เข้าใจก็เลยอยากจะขอยกตัวอย่างนะคะว่า เมื่อ6ปีที่แล้วนะคะพี่ศักดิ์สามีดิฉันเนี่ยเสียชีวิตนะคะแต่สามีเสียชีวิตเนี่ยถ้าถามว่า เราเห็นความมั่นคงยังไงนะคะ สามีดิฉันก่อนที่จะทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเขาเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะบริษัทใหญ่นะคะส่งออกนะคะ คำถามคือถ้าเขาเสียชีวิตตอนที่เขาเป็นกรรมการผู้จัดการกับเสียชีวิตตอนเป็น นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรคู่แตกต่างกันมาก ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยลูกทุกคนอยู่เมืองนอกหมดแล้วก็เรียนคาราคาซังกันหมด ถ้าเสียชีวิตในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ แน่นอนเด็กทุกคนมีปัญหาแน่นอนนะคะดิฉันไม่สามารถไปแทนที่เขาได้แต่เนื่องจากเขาเสียชีวิตในตำแหน่งระดับเพชรคู่นะคะรายได้ที่ตกทอดจากแอมเวย์นะคะที่มั่นคงของแอมเวย์เนี่ยทำให้ดิฉันสามารถส่งลูกนะคะทั้ง3คนนะตอนนี้3คนเรียนจบเลยแต่นั่นคือการวางแผนตั้งแต่ต้นของสามีเลยนะคะของพี่ศักดิ์เลยว่าถ้าจะทำแอมเวย์เนี่ยต้องสร้างธุรกิจเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยทำให้เรานะคะใส่ใจกับการเรียนรู้เรื่องสินค้าแล้วก็วางแผนในการที่จะเรียนรู้เรื่องแผนธุรกิจและสร้างธุรกิจพร้อมกับสร้างผู้นำขึ้นมาด้วยมันถ้าคำถามว่าแผนธุรกิจที่ดีส่งผลกับการประสบความสำเร็จที่ดีไหมแน่นอนเลยค่ะถ้าเราเข้าใจแผนการตลาดทั้งหมดแล้วเราวางแผนการทำงานรายวันนะคะให้ครอบคลุมทั้งเรื่องนำเสนอสินค้านำเสนอเรื่องธุรกิจแล้วก็สร้างผู้นำในองค์กรขึ้นมา ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากในอนาคตซึ่งแตกต่างกับงานอย่างอื่นแน่นอน
วิธีการเข้าอัปเดตความรู้เพิ่มเติม 1. เข้าสู่เว็บไซต์ 2. กรอกรหัสนักธุรกิจแอมเวย์ 3. เลือกโปรไฟล์ จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ หรือสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ Amway 1. เข้าสู่เว็บไซต์ Amway 2. กรอกรหัสนักธุรกิจ Amway 3. คลิกเลือกเมนูศูนย์การเรียนรู้ 4. เลือกเมนูสตูดิโอ ABO จากนั้นเลือกคลิกที่รูปเพื่อเรียนรู้ในหัวข้อต่างๆ ได้ตามที่ท่านต้องการ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา